สวัสดีสมาชิกทุกๆท่าน วันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชนเหมือนเดิมสมาชิก เรามาแลคู่เอกของสนามชนโคทุ่งโพธิ์ในวันที่ สิบสี่ นี้นะครับ คู่นี้นะครับเป็นการชนระหว่างโคโหนดเพชรแสนเชิงหรือว่าไอ้เสาร์ ของผาแดงชัยบุรีสุราษฎร์ธานี ชนกับโคแดงบัณฑิต หรือว่ายังไม่จบที ของนายโกศล ค่ายโคเจ๊ผิว ช่องเขาทุ่งสง วัวคู่นี้ชิงรางวัลแปดขีดสมาชิก แปดขีด เรามาฟังประวัติแบบย่อๆ ทั้งสองฝ่าย โคโหนดงามเพชรแสนเชิงหรือว่าไอ้เสาร์ ตัวนี้ชนมาแล้วสองสามหนนะสมาชิก ล่าสุดชนะที่พระแสงนะ ชนประเภททุบต่อนะ มัดผ่ากลางแข็งแรงนะ ผ่ากลางรับนอก เหนียวมีน้ำใจ สำหรับสมาชิกหรือว่าพี่ๆ ท่านใดที่จะเล่นวัวชมวัว เรามีช่องทางที่หน้าโปรไฟล์นะ เข้าฟรีชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น เรามาฟังประวัติของคู่ชนกันบ้างแล้ว โคแดงบัณฑิตหรือว่ายังไม่จบที ตัวนี้ชนมาแล้วหลายครั้งนะสมาชิก ประมาณแปดเก้าครั้งนะ เคยแพ้สองครั้งนะ วัวตัวนี้ชนประเภททางชนนะ ควัดมัดต่อแลกเลี้ยวดีสมาชิก ผ่ากลางหนัก ผ่า ผ่านับนอก เหนียวมีน้ำใจ สำหรับวัวคู่นี้ ดีเจอดี เก่งเจอเก่ง ใครจะอยู่ใครจะไปมีคำตอบ ณ สนามชนโคทุ่งโพธิ์ในวันที่ สิบสี่ นี้ สำหรับสมาชิกหรือว่าพี่ๆ ท่านใดที่จะเล่นวัวชมวัว เรามีช่องทางที่หน้าโปรไฟล์นะ เข้าฟรีชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น ขอบคุณครับ